นี่น่าจะเป็นแกงใต้ที่ถูกใจเชฟมากๆเลยนะครับ เป็นแกงวัวครับ แกงวัวที่หากินได้แกงงานเท่านั้นนะครับ อร่อยเข้มข้นคลุกข้าวสุดยอด เริ่มเลยนะครับนำหัวกะทิมาก่อนนะครับ เราจะเทแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วอีกครึ่งหนึ่งเราก็จะไปใส่ในกระทะเลยครับ ตามด้วยพริกแกงใต้ลงไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยกะปิหวานหรือกะปิกุ้งนะครับ เป็นกะปิของทางใต้ครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันให้หมดเลยครับ เมื่อละลายกันเข้ากันดีแล้ว เชฟก็จะใส่เนื้อวัวลงไปเลยครับ ที่นี่เขาจะเป็นเขาเรียกแกงสมลมนะครับ จะมีเครื่องในผสมอยู่ด้วยครับ แล้วก็ผัดให้เนื้อวัวสุกให้หมดเลยครับ เติมหางกะทิลงไปครับ ตามด้วยข่าอ่อนซอยครับ ลงไปเลยครับ และคราวนี้จะเริ่มเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ เคี่ยวจนกว่าจะเปื่อยได้ตามที่ต้องการเลยครับ น่าจะใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรสครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็เกลือเล็กน้อยครับ คนให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยครับ ชิมรสชาติดูครับ แล้วก็ปรุงแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ เติมหัวกะทิที่เราเหลือไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ ในตอนแรกเนี่ยลงไปเลยครับ แล้วก็โรยใบมะกรูดเพิ่มกลิ่นครับ แกงวัวหรือแกงสมลมนะครับ จะมีความเผ็ดร้อนอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทำจากเครื่องแกงใต้นะครับ ใครเป็นสายเนื้อห้ามพลาดเลยนะครับ เมนูนี้ลองกินดูครับ อร่อย เผ็ดร้อนถึงเครื่องแกงใต้แน่นอนครับ